อยากให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล ไม่อยากเห็นพระพุทธศาสนาเสื่อมไปดังที่เห็น แล้วเอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาพระพุทธศาสนามาเทศเหล่เทศเสียงเทศตลกโปกฮาไม่อยากให้มีไม่อยากเห็น นี่ด้วยความเมตตาสงสารกันนะ เธออาจจะไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส ในเรื่องมรรคเรื่องผลและไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสในเรื่องบุญเรื่องบาปในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์ในธรรมในวินัยเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องนั้น อันนี้แต่เราพูดด้วยความเมตตากันเพราะเรานี่มีความเชื่อความเลื่อมใสนี่เหตุผลตัวนั้น เชื่อว่าบุญมีบาปมีนรกมีสวรรค์มี มรรคผลปณิพานมีเมืองปณิพานมี อรหันต์มีโสดามีสกิทาคาอนาคามีในปัจจุบันไม่สงสัย นี่เราแน่ใจใจของเราอย่างนั้นนะใครจะว่าไงเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะนี่พูดให้ฟังเพื่อเป็นธรรมทาน